เผามนุษย์ม่วงเพื่อทำความเห็นได้ไปกันเถอะ
ทุกคนครับวันนี้ผมจะมา ฟ้าทางนี้
แบบ หาทาง
ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาลงดานผลพระนะครับ
EP 2
EP 2
บอกนะว่า
EP นั้นไม่สำเร็จนะครับคิวเข้าไม่ได้
บอกนะว่า
อัดคลิปอยู่
อ๋อ
คุณจะได้ลงช่องผม
ตรงนี้มีเยอะเหมือนกัน
เจ้า ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ฟ้าเหลือตัวไหนคะ
ที่ห้ามเสียชื่อ มาหรอก
ทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผม ทำอะไรเพื่อนผม
โอ้ ฉลามมันเพื่อนรู้แล้ว อะไร เอาไปเลย เอาไปสุดเลย เอาไป
ทำไมเพื่อนกู
เอ้ยหาทางไม่ ไปต่ออันไหนตรงไหนก่อนตรงไหน นู่นนู่นแล้ว ไปว่ายน้ำดีกว่า
ไอ้ฟ้าเองไปทำอะไรมาทำไมเองว่ายน้ำได้แล้วอ่ะ
ก็ส่งเผาไงไปล่าเจ้ามาสี่ห้าตัว ตัวเนาะ เออ
สบายเนาะ
โอ้ยเยอะเกินไม่เกิน
สบายเนาะ
ใช่
ช่วยลด damage ได้เยอะเลย โอ้เช็คโอ้ ตายแน่ๆก็ตายโอ้ my god
ฟ้าผมมาแล้ว
อันนี้ยังมาไม่ถึงเลย เออจะตายไปฝ่ายเดียวกันตายแล้ว เออตายแล้ว ฟ้าเป็น ก็จะตายเหมือนกัน ตอนถ้าโดนแบบ ตายถึง3 2 บอกแล้ว แกน่ากลัวเสร็จแล้ว ที่มันเคยไหมก๊อฟ แกน่ากลัวมาก เจ๊เจ๊
ไอ้ฟ้าลุมมัน
ไม่แรงก่อนตัวเล็ก
ลุมมัน
มีตัวอยู่ ไม่บอกแล้วได้ลงไป น่าจะตายแล้วนี้ มีการสี่ เขาไปอยู่นะครับ เราสู้สู้ผมตายแล้ว เราสู้สู้
ตายแล้วผมก็ตายแล้ว
ไปอีกรอบเถอะที่เขากำลังบอสรอ รอก่อน นี่ไง บอสอ่ะ แต่ช่วยอ่ะ
ทุกคน
บอส
ไอ้ฟ้าพิมพ์ให้หน่อยดีว่าช่วยดันผลพระหน่อยครับอะ เหมือนที่เอ็งพิมพ์อะ
บอสเลยสู้ เราต้องการเข้าไปมันไม่ได้คนเลย เพื่อผม เวลาที่คนผม
ฟ้ามีคนไปช่วย
ช่วยผมมาคุณโอเคอยู่นะ เดี๋ยวไปซื้อกันให้ไปนึง ให้ เอาผลที่สูงได้เนี่ย
เฮ้ยฟ้าเขาช่วยเรา ทุกคนครับมีคนมาช่วยผม
ก่อนนะ ครับได้ยังอ่ะ
ไอ้ฟ้าเขาฆ่ากู
แสดงความเสียใจด้วยครับ คุณจะได้ตาย
ไอ้ฟ้าช่วยกูด้วยเขาฆ่ากู
ช่วยได้ไงอ่ะ ไม่ได้ ตายแน่แน่
กูตาย ไอ้ฟ้าอย่าเพิ่งไปนะกูกำลังขึ้นไป
แล้วเขาจะหนีไปเลย เขาก็คนเดียว
แป๊บหนึ่งนะ กำลังขึ้นไปอย่าเพิ่ง
ยกเลิกข้อเสนอหรือไม่ มา แข่งกันมา
วันนี้ผมจะลงดันให้ได้ผลพระตื่น
นี่คือขึ้นมาให้ได้ก่อนคุณอย่าโม้ เร็วๆก่อนที่เขาจะไปเพราะคุณ
อะไร
ขึ้นมา
กำลังขึ้นเนี่ย
จากการข้างบน เนี่ย เขาบอกว่าเขาไหว ไหวจริงหรือเปล่าไม่รู้
ผมบอก
ก็มาเลยเอ้า
ผมไม่ได้บอกว่าไหวผมบอกว่าวันนี้ผมจะต้องทำผลพระตื่นให้ได้
นั่นแหละ บอกแล้วก็ไม่ได้เข้า อุ้ยก็ตึงเนาะ ได้ ผมว่าตึงสองก็ได้ก็ ตึง
ไอ้ฟ้ายังไงก็ไหวตาเนี้ยยังไงก็ไหว
นี่แน่เลย
ผลพระไหวแน่นอนผลพระสองคนน่ะ
โอ้ยก็ไป
ฟักอย่า เองชอบแช่งเราอ่ะ
เองก็อยู่ได้แล้วกันให้ของค้าเขาแหละ เองก็นั่งเรือเฉยๆได้เดี๋ยวจัดการเองได้เองก็นั่งเรือเฉยๆ ก็เองไปนั่งเรือเฉยๆก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวทำเอง เราเก่งแล้ว ก็นั่ง เป็นคนปกติ ก็นั่งเรือ ไม่นั่งเรือ
ไม่เอาขี้เกียจขับมันขับยากเรือเนี่ยผมเคยขับแล้ว ขับโคตรยากอ่ะ เล่นในคอมขับง่ายเล่นในโทรศัพท์ขับโคตรยากอ่ะ
น่าจะใช่ เออไม่ได้ผมพาช่วยได้ ถ้าตายถึงตายถ้าตายผมจะออกเกม ถ้าคนตายผมออกเกมแน่ เออ แล้วมาของกูนะ ก็คือตัวของเรา
อะไร
ข้างบนเฉย ต้องที่ถูกไหม ที่สองที่สอง
ครับ
ว่า
ตอบหน่อยก็ได้
กำลังตั้งใจเล่นอยู่
ไม่เป็นไร
เป็นไรได้ไง
ไม่แค่บอกว่าไม่เป็นไรเฉยๆ ถึงเกาะสุดท้ายยังเนี่ย
ยัง จะเกาะสุดท้ายแล้ว ไม่มี ไปเยอะหรอ
<coughs> ขออภัยที่ไอนะครับ โดนลุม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 หลายทิศทางจัดเลย
ว่าจะเข้าไปที่ ใช่ ไป ทำอยู่เกาะนี้แหละต้องมา
เค
ตอนนั้น
อะไรนะ
ไปเลย
อะไรนะ
โอ้ย
ไม่ต้องไปใช่ไหม
เออ
อยู่นิ่งๆใช่ไหม
ได้
โอเค
การต่อสู้ การต่อสู้เดือด
ผมจะอยู่ที่นี่ ผมจะไม่ไปช่วยคุณนะ ถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือให้บอกว่าโซเละ ถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือให้บอกว่าช่วยด้วยอย่างนี้นะ โอเคไหม
ประมาณ
ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือเราจะช่วยคุณตลอดเวลา
เดี๋ยวผมจะไป ยังเดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อน เอาเลย ได้ สองคนไป
เข้าห้องน้ำแป๊บนึง ขออภัยครับ ผมเข้าห้องน้ำครับ ไหวไหมครับ
ไหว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 แน่นอน
เหลือกี่คนน่ะ
ไม่เหลือทุกคนแล้ว
เหลือไอ้คนนั้นไหมคนที่มาลงดันกับพวกเราอ่ะ
เหลือ
โอเค ผมรอคุณอยู่นะครับ คุณฟ้าถ้าไหวบอกผมด้วย
ไหวอยู่แล้วเดี๋ยว ตาย ยเมื่อกี้ ต้อง ต้องขอกัน ไปแล้ว สู้ๆ เป็นกำลังใจให้เด้อ เหมือนเพื่อนฟ้าจะชนะ
ไหวไหมล่ะ
ไปอยู่
เดี๋ยวไปช่วยดีกว่าไหม เดี๋ยวช่วย support ให้
ต้องไม่ต้องนะ
ไอ้ฟ้าขอยืนดูอยู่หน้าเกาะได้ปะ
ใช่แต่เองจะไปไม่เห็นเสือโดนแต่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมา
กูไม่มาหรอก กูขอยืนดูอยู่หน้าเกาะแค่นั้นแหละ
เหลือแค่บอลแล้วเหลือแต่บอลแล้ว ขับบอลเพื่อนขับบอล ชั้นสองชั้นหนึ่ง ดูตรงนี้ นี่ก็ ตาย ตายเมื่อกี้
ไอ้ฟ้ามึงตายยัง
เอา เอาวันนี้ตาย โห เขาเดือดแล้วน่ะเขาเดือดเขา เดี๋ยว เอาช่วยเอาไป อย่าช่วยก็บอกอยู่หัวไปเลย ไม่ได้ช่วยนะ ตายผมต้องช่วยอยู่แล้ว เฮ้ยตายแล้ว เราชนะแล้ว
เอาเวก skin ไหนอะไอ้ฟ้า
กดด้านบนอ่ะ ยัง แปลงร่างมา เอออย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เขาชอบจริงเลย
ไอ้ฟ้าสอนกูทำบั๊กดาบใหญ่หน่อยดิ สอนทำบั๊กดาบใหญ่หน่อยอะ
ก็แค่ดู เรียกว่าอะไรอ่ะ กดที่กินกับร่างเดิมอ่ะแล้วก็กดดาบพร้อมกัน เนี่ย
ไม่เห็นได้เลย
เนี่ย ต้องกดพร้อมกัน
กดพร้อมกันแล้วเนี่ย
กดไอ้นั่นก่อนเรียกว่าอะไร
ไม่ได้วะฟัก
ผมไปก่อน
เนี่ยไม่ได้ทำไมมันไม่ได้วะ ให้กู
อ๋อ นี่ทำให้ดูมา โอ้เบอร์บินเบอร์บิน
ต้องกดพร้อมกัน ไอ้ฟ้าเราต้องกดพร้อมกันใช่ไหม
เจ้า
เนี่ย
นี่
คุณฟ้า ผมพยายาม
ก็ลองดูกัน จริงเหรอรู้อ่ะ
ไหวไหมนะ ไอ้ฟ้าพาตื่นลงน้ำได้แล้วใช่ไหม เนี่ยพยายามแล้วเนี่ยมันไม่ได้ฟ้า
ต้องกดอันนี้ก่อนอ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะ กดแปลงร่างไปร่างก่อนเลยนะ กดไปไม่เร็ว
เนี่ย
ก๊อปบักอะไรนี่ ไปก๊อปนอนแบบนั้น ลองใช้ดาบใหม่ เจ้าของไปดู
เนี่ยฟ้ามันไม่ได้
ยักษ์อยากได้เหมือนยักษ์ เอาไม่เห็นยักษ์เลย มันใหญ่แล้วดูมันใหญ่แล้วมันใหญ่ นั่นนะ เสียงเพลง โดน โปรเฟชชั่นแนล ภาษาคนไต้หวัน ไป
ผมทำไม่ได้คุณฟ้า
คุณทำไม่ได้เพราะคุณกากตัวไง
เนี่ยดูนะเดี๋ยวนะดูเราผมทำ กดพร้อมกัน ไอ้ฟ้าทำใหม่ดิทำให้ดูดีช้าๆ
มันช้าไม่ได้ กดให้มันพร้อมกันไม่ใช่แบบกด แล้วค่อยกด
พร้อมกันเลยใช่ไหม
แต่ กดไอ้ของท้าก่อนนะแล้วก็ค่อยกดนั้น ลงแข่ง
เห็นไหมฟัก ไม่ได้กดพร้อมกันละ
ไม่ต้องกันหรอก มันต่อสู้กันสู้มันต่อสู้กัน
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิด PVP ก่อน
ผมก็จะเปิดเหมือนกันมาเพราะเราต้องต่อสู้กัน
แป๊บนึง
ผมจะอ่อน ให้คุณจะใช้ดาบอากาศเลยนะสามดาบโซโล เอาเด่น ใช้สามดาบโซโลมา โซโลโซล่าโซโล
ไอ้ฟ้าเปิด PVP ดิยังไม่ได้เปิดเลย
ใช่เราเอสไลน์อยู่ มาต่อสู้นะ
อย่าพึ่ง รอเลือดผมเต็มก่อนดิ
ใช้ดาบอย่างเดียวนะครับใช้ดาบอย่างเดียว ผมใช้สามดาบโซโลไม่ถูก
ฟ้าทำไมผมตีคุณไม่เข้าอ่ะ
ผมจะ ใช้ไฟสังเกต100สามดาบนี่เลย
แป๊บนึงรีเลือดแป๊บนึง อย่าพึ่งอย่าพึ่งรีเลือดก่อน น้องอยู่ไหนวะ
ที่โกงอ่ะเขาโกงอ่ะ
ใส่อันนั้นแป๊บนึงดี อันเนี้ยมันจะได้เพิ่มพลัง ไอ้ฟ้ามันใส่ไม่ได้วะ
ผมจะให้คุณตีผมแล้ว
ตีโคตรเบาเลยทำไมมันตีเบาจังวะ ค่าพลังผมอัพอะไรวะน่ะ ทำไมเวลาเราตีมอนมันตีได้แรงจังเลย หรือว่าเดี๋ยว
ไม่ใช่ยัง ตีกับคน
มาขอทำรอบสุดท้ายถ้ารอบนี้ทำไม่ได้ไม่รู้จะพูดไงละ ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม
ที่เขาทำ ขายที่สุดนะ ไม่ได้สารขาดไม่ได้ เขาพูด
เนี่ยฟ้ามันไม่ได้เพื่อน
ผมทำได้แล้ว100 เท่า
เดี๋ยวเอาดาบเลนโงคู่ก่อน ผมทำไม่ได้คุณฟ้าผมกดพร้อมกันแล้วเนี่ย
จากเดิม
เนี่ยดูนะเดี๋ยวผมจะกดแบบพร้อมกันเลยนะแบบเร็วๆเลยนะ
ลงอีกแล้วนะ ทำไมไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ครับแต่ละ
ฟ้าเราทำดาบคู่เด้งกันเปล่า
ไม่เป็น
สรุปคือผมทำไม่ได้ครับคุณฟ้า เขาบอกว่าคนที่จะทำได้เซิร์ฟมันต้องห้าม ping เกิน200ไม่นั้นทำไม่ได้ สงสัยผมทำไม่ได้เพราะนั้นแน่เลย เนี่ยจริงด้วย ฟ้า ฮัลโหลอยู่ปะเนี่ย ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จัดให้ชาแนล ส่งให้ซ้ำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
คนนี้ไลฟ์สดด้วย